เกม Dynasty Hero นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ID สายงบน้อย 175 บาทนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้เนาะ ผมก็ได้เป็นถุงแดงเลยนะครับ นี่นะ ก็คือเก็บป้ายอันนี้ครบ 150 อันนะครับผม ผมก็กดรับมาเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมปลดล็อกกลศึกได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะ แผนรวมใจนะครับ ตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวผมยัด ผมขาดอีก2ตัวใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามี06แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ กดเสร็จไปให้เพื่อนก่อนนะ กดไปเลย เดี๋ยวจะพามาปลดล็อกกลศึกด้วยนะครับ กลศึกเป็นกลศึกแผนรวมใจนะครับ เมื่อ สมมติผมใส่ให้ ผมอาจจะเอามาใส่ให้ UC นะครับ เมื่อ UC โดนโจมตีนะครับ จะเพิ่มโทสะให้เพื่อนในทีมทุกคนเนาะ สูงสุดสองรอบนะครับ ก็คือโดนตี2ครั้งนะครับ เพิ่ม2โทสะเนาะ ให้กับขุนพลทุกขุนพลนะครับ โอเค แล้วก็มาใส่กันเลยนะครับ การปลดล็อกกลศึกแผนรวมใจเนี่ย ก็จะใช้เป็นตัวแดงนะครับ ตัวแดง โจโฉ2ตัวนะครับ แล้วก็มีซูมาอี้2ตัวนะ แล้ววัตถุดิบในการปลดเวลเนี่ยนะครับ มันจะใช้วัตถุดิบเลยนะ ผมจะพาไปดูแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือใช้ตัวละครในการปลดนะครับ เมื่อเราใช้ตัวละครตรงนี้ปลดแล้วเนี่ย ข้างในก็จะมีให้บริจาคตัวนะ ใช้ตัวเพื่อเพิ่ม EXP นะครับ สำหรับแผงรวมใจเนี่ยก็จะใช้ตัวแดง 10 ตัวนะครับ ตัวแดงก็จะเพิ่ม 10 EXP เนาะ ก็ต้องเก็บให้ได้ 100 EXP นะครับ ส่วนตัวส้มเนี่ยเพิ่ม 5 EXP เนาะ ก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้เป็นถุงแดงมานะ ผมก็จะเรียกเป็นถุงท้อนะครับ นี่ถุงท้อร่วมสาบานนะ ตอนนี้ก็ลังเลใจอยู่นะครับ ว่าจะใส่ให้จูร่งหรือว่า แลกมาก่อน เอาจูร่งไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะลังเลใจอยู่นะครับ ว่าจะเอาถุงท้อเนี่ยใส่ให้จูร่งดีไหม หรือว่าจะใส่ให้ UC ดีนะครับ ผมว่าใส่ให้ UC ดีกว่า เพราะ UC เนี่ยจะได้บัฟโทสะรัวๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาใส่ถุงกันเลย นี่นะผมก็จะใส่ถุงเป็นถุงท้อร่วมสาบานแล้วก็ถุงกวนอูนะครับสำหรับ UC เนาะ ก็ขอจัดกระบวนทัพหน่อยละกัน เพราะว่าเจ้า UC เนี่ยมาแทงนะครับ ก็วางประมาณนี้เนาะ UC ก็จะโดนโจมตีจากแถวบนแล้วก็แถวกลางนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ละกัน พลังนี่เด้งขึ้นมารัวๆเลยนะครับ เก็บไว้ก่อน โอ้โห ลืมรับตรงนี้นะครับ เมื่อวานนะ ก็เสีย50ตำลึงไปนะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มารับตรงนี้อีกนะครับ ได้เป็นถุงส้มฟรีนะ โอเค ตอนนี้ ID ของผมเนี่ยก็ได้มาเป็นถุงท้อร่วมสาบานนะครับ แล้วก็ วันนี้นะ ก็จะอัปเดตเป็นกลศึกนะครับ กล่องก็เปิดเล่นไปแล้ว กิจฉลองก็เพิ่งจบไปนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้มาเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปเคลียร์ภารกิจตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวขอ ไปทำเลยแล้วกันนะ ซื้อไปเลย ร้านค้าขุนพลตรงนี้ผมก็จะรีหาแค่ตัวที่ใช้นะครับ ตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนาะ เพราะว่า ซื้อไปนะครับ อันนี้ผมก็จะรอตำลึงพอนะครับ แล้วค่อยมาซื้อนะ จัดไป นี่อันนี้ผมก็จะซื้อประมาณนี้นะครับ ซื้อแค่หินสกัดนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยของมันเหลือนะครับ อันนี้ก็มันเหลือนะ ผมก็ไม่ได้ขาดสนอะไรนะครับ ก็ ยังไม่ซื้อดีกว่า อันนี้ตำลึงผมก็ได้เกลี้ยงแล้วนะครับ โอเค จัดไป เดี๋ยว ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เลย โอเคศาสตราเล่าปี่ผมก็จะบวก 25 แล้วนะครับ เมื่อศาสตราเล่าปี่เนี่ยบวก 25 นะครับ ก็จะปลดล็อกความสามารถตรงนี้นะ เปลี่ยน 18% ของ damage ที่ได้รับนะครับ เป็น HP รักษาเป้าหมายตนเองนะครับ ทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ก็ จะอัพเป็น ตรงนี้แล้วกันนะครับ ทวนนะ จะได้ตีแรงๆนะครับ อัพไปนะ โอเค ไม่พอก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา เก็บมาเอาใหม่เนาะ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพของกลศึกแผนรวมใจแล้วก็ ถุงท้อนั่นนะครับ ถุงท้อร่วมสาบานนะ จัดไป ตีอันดับที่สูงกับผมนะครับ ไปเลย โอ้ย เขาเล่นเป็น โอ้โห โอเค เดี๋ยวอาจจะดูไม่ทันนะครับ เดี๋ยวจะ ทำให้ช้าลงหน่อยแล้วกัน ถ้าผมอยากชนะทีมนี้นะครับ ผมจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะ เปลี่ยนตำแหน่งเป็น ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เปลี่ยนเป็นประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามา ทดสอบอีกสักรอบแล้วกันนะ ที่เขาชนะผมเพราะว่า เขามีโล่อมตะของเซียวเกี้ยวนะครับ แล้วผมยังไม่มีถุงโจโฉนะ นี่นะครับ จูโล่งเขาก็ตีไม่เข้าเลยเนาะ โอเค โดนตีแล้วก็เด้งโทสะให้เพื่อนนะ เห็นไหมครับ เมื่ออุยซีโดนโจมตีนะครับ นี่เด้งโทสะให้เพื่อนนะครับ โทสะผมก็มีรัวๆเลยนะ คือเอาง่ายๆคือโทสะเหลือๆนะครับ ทุก turn นะ นี่ครับ โดนโจมตีก็เด้งโทสะนะครับ ก็คือเล่าปี่ผมเนี่ยฮิวทุก turn นะ ถ้าจัดทีมประมาณนี้เขาก็ไม่ชนะผมนะ โอเค เล่าปี่ก็ฮิวไปนะครับ ฮิวอย่างแรงเลยนะครับ เล่าปี่เนี่ย โอเคครับ จูล่งเขาก็จะตายแล้วนะ เดี๋ยวเรารออีกสักหน่อยแล้วกัน โอเคครับ เราชนะได้เห็นไหมนะ เพราะว่าผมเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ โอเค เรามาดูทีมนี้หน่อยแล้วกัน โอเค ผมรู้แล้วนะครับว่า ถ้าจะชนะทีมนี้นี่ต้องจัดยังไงนะครับ โอเค การที่เรามาทดสอบทีมอย่างนี้เราก็จะได้รู้ด้วยนะว่าเราควรเล่นทีมประมาณไหนนะ เกินไปไหม เสี่ยวเกี้ยวเนี่ย โอ้โห อย่างแรงเลยนะครับ โอ้โห ทีนี้นี่หมดหวังจริงครับ หมดสิทธิ์เลย เรากลับมาจัดทีมเหมือนเดิมดีกว่าแล้วกันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูกันมหาเทพกันดีกว่า โอ้โห โอเค ก็ชนะได้นะครับ ถึงจะไม่มีเล่าปี่คอยฮิวนะ ต่อไปก็คนนี้แล้วกันนะครับ แต่คนนี้พลัง ค่อนข้างจะห่างนะครับ เนาะ โอเคก็น่าจะแพ้นะครับ ไม่ต้องสืบนะครับ เพราะว่าเขามีโล่เสือแก้วเนาะ ก็ต้องรอผมเนี่ยมีถุงโจโฉก่อนนะครับถึงจะสู้ได้นะครับ ทีมประมาณนี้นะ อ๋อผมมีแผนแล้ว ผมต้องชนะเขาได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้เลย ชนะแน่นอน ไม่ยอมนะครับ เรา ต้องทดสอบดูนะครับ ว่า เราต้องเล่นประมาณไหนเนาะ จะได้แก้เกมเป็นนะครับ โอเค เด้งโทสะรัวๆนะครับ โทสะนี่เหลือๆเลยนะครับ เล่าปี่ฮิวรัวๆเลยนะ skill ก็เหลือๆเลยนะครับ ดูดิ เกือบจะ skill ทุก turn เลยนะ ไม่ผิดหวังจริงๆที่ปั้นอุยซีมา โอ้โห skill ทุก turn อย่างจ้าป่ะ ชนะเขาแล้วนะครับสำหรับคนนี้นะ เขาก็มีถุงโจโฉแต่ว่าไม่มีถุงท้อนะครับ นี่เลย แล้วก็เหมือนจะยังไม่มีกลศึกเหมือนผมเนาะ เขายังไม่มีกลศึกเอ้ย เขาเอาเป็นกลศึกนี้มาก่อนนะครับไวปันเทพนะ โอเค ก็สู้เขาได้เลยนะครับ โอ้โห ผมภูมิใจมาก ตอนแรกนี่สู้เขาไม่ได้เลยนะ โอ้โห เขาจัดทีมอะไรของเขาเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวเรามาทดสอบกับคนนี้หน่อยแล้วกัน โอ้โห เจอทีมพิษแย่นะครับ ฮิวไม่ขึ้นเนาะ เฮ้ย เขายังไม่มีถุงนะ ผมว่า ก็ยังฮิวขึ้นอยู่นะ จูลงอย่างแรง เรียบร้อยฮะ หายคู่เลยครับ โอ้โห ไม่ไหวนะครับ คนนี้ไม่ไหวจริงเนาะ damage จัดจ้าน มีฮิว มีสะท้อน โอ้โห สู้ยากจัด โอ้โห ของขนาดนี้ เอาไปเถอะพี่ เดี๋ยวไปสู้เลยนะครับ คนเมื่อกี้เนาะ โอเค เราเจอทีมไฟนะครับ อันนี้เจอคนพลัง19ล้านเนาะ กำเหน่งตีวืด เจ๋วเลย หายนะครับ แถวบนหายนะครับ โอเค ก็ชนะมาได้อีกแล้วนะครับ ทั้งที่เราพลังแค่17ล้านเนาะ เราแค่ได้กลศึกแล้วก็ถุงท้อร่วมสาบานมาก็ทำให้ทีมของผมเนี่ยโหดขึ้นเป็นอย่าง โอ้โห โอ้โห เอาคนเดียวเลยไหม กำเหล่งเหงาหมดนะครับ โอ้โห คนนี้ <laughs> damage เหลือเกินนะ สู้ไม่ไหวนะครับ ระบำวัวไร้เทียมทาน ลิโป้เขามีถุงท้อนะครับ แพ้นะครับ เพราะว่า ผิดข้อแรกเนาะ ขอลองสลับหน่อยละกัน อาจจะมีลุ้นนะ มีลุ้นชนะนะครับ เมื่อกี้ผมยิงคนไหนนะ คนนี้ มีลุ้นอยู่นะ มีลุ้นอยู่นะ ทำไปเล่นไป โอเค โล่ไปเด้งของตัวนู้นนะครับ ติดโล่เสี่ยวเกี้ยวนะครับ ไม่ไหวเนาะ ถ้าติดโล่เสี่ยวเกี้ยวเนี่ยคือซีแง่แก่นะครับ คือไปไม่รอดนะครับเนาะ โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็สู้ถึงได้อันดับ5เนาะ ส่วนอันดับ4อันดับ3อันดับ2อันดับ1เนี่ยยังไม่ไหวนะครับ พลังเขามากกว่าผม2ล้านเนาะ ก็ชนะได้นะครับไม่ได้2ล้านธรรมดาด้วยนะ เป็น2ล้าน4นะครับ ทีมจูโร่ผมเนี่ยได้เฉิดฉายได้โลดแล่นในวงการเกมแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เราก็จะห่างหายกันนานเกินไปเนาะ เดี๋ยวก็ จะแบบ ยังไงล่ะ มาอีกทีหนึ่งทีมเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่เอาเนาะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆละกันนะครับ ว่าผมเล่นเนี่ย ผมปั้นทีมประมาณไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Rude boy soldier.